สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวทันกระแสไทย-ลาว
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่ต้องบอกว่าเป็นการวางเดิมพันครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของประเทศเพื่อนบ้านเราเลยก็ว่าได้นะคะ ล่าสุดเนี่ยประเทศลาวกำลังเดินเกมใหญ่มาก พร้อมกันถึง2กระดานเลย เพื่อพลิกโฉมเศรษฐกิจของทั้งประเทศ
ครับผม
กระดานหนึ่งเนี่ยคือการจัดการกับขุมทรัพย์มหาศาลที่อยู่ใต้ดิน ส่วนอีกกระดานก็คือการเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นสี่แยกของภูมิภาค ทั้งบนดินแล้วก็บนฟ้าด้วย
ใช่เลยครับ ซึ่งข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เนี่ย คือมันมาจากรายงานที่เสนอต่อสภาแห่งชาติลาวช่วงปลายปี 2025 เลยนะฮะ ให้ภาพที่ชัดมาก
อ๋อ
ว่า เกมสองกระดานเนี้ยมันไม่ได้แยกกันเล่นเลย แต่มันคือยุทธศาสตร์เดียวกันที่ถูกออกแบบมาอย่างดี แล้วมันกำลังจะบอกเราว่าอนาคตของเราในอีก 10 ปีข้างหน้าเนี่ย หน้าตาจะเป็นยังไง
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกระดานแรกกันก่อนเลยดีกว่าเรื่องของขุมทรัพย์ใต้ดิน ในรายงานนี้เขาเรียกว่าเป็นการล้างบางวงการเหมืองแร่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เหมือนว่าที่ผ่านมามันมีสภาพเหมือนยุคตื่นทองที่ใครๆก็เข้ามาขุดกัน
ใช้คำว่ายุคตื่นทองได้เลยครับ เพราะข้อมูลระบุว่าก่อนหน้านี้มีโครงการเหมืองแร่ที่อยู่ในขั้นเรียกว่าขั้นทดลองมากถึง 93 บริษัท
93 เลยเหรอคะ
ครับผม ครอบคลุมพื้นที่เกือบ 40,000 เฮกตาร์ คือมันมหาศาลมากแล้วก็หลากหลายด้วย ที่เยอะสุดก็คือแร่เหล็ก 37 บริษัท
อืม
แต่ที่น่าสนใจคือทองคำครับ มีทั้งแบบขุดจากสายแร่โดยตรง 10 บริษัท แล้วก็แบบที่เรียกว่าร่อนจากตะกอนดิน ซึ่งมีเยอะมากถึง 31 บริษัทเลยทีเดียว
โห
นี่ยังไม่นับแร่หายากอีก 13 บริษัทนะฮะ
เกือบ100บริษัท พอได้ยินแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่ามันอาจจะสเปะสปะไปหน่อย แล้วจุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงไหนคะ รัฐบาลเขาทำยังไงกับบริษัทเหล่านี้
นี่คือจุดที่เรื่องราวมันเข้มข้นขึ้นเลยครับ คือเขาไม่ได้ปล่อยผ่าน แต่เป็นการคัดกรองครั้งใหญ่ที่เข้มข้นมาก
คัดกรอง
ใช่ครับ จาก 93 บริษัทที่ว่ามาเนี่ย มีแค่ 35 บริษัทเท่านั้นที่ผ่านเกณฑ์แล้วได้สัญญาทำโครงการต่อจริง
เดี๋ยวนะคะ จากเกือบ100เหลือแค่ 30 กว่าๆนี่มันเหมือนสอบตกกันยกห้องเลยนะ เกิดอะไรขึ้นกันแน่คะทำไมถึงได้รุนแรงขนาดเนี้ย
ๆ แล้วนอกจาก 35 ที่ผ่านเนี่ย ยังมีอีก 18 บริษัทยังเจรจากันอยู่ แต่ตัวเลขที่หายไปมันเยอะมากจริง
ใช่ค่ะ เยอะมาก
ๆ มันคือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนครับว่ายุคเก่าได้จบลงแล้ว แต่ไฮไลท์ที่ช็อกวงการที่สุดเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงจำนวนที่ถูกคัดออกนะฮะ
เอาเหรอคะ
แต่อยู่ที่กลุ่มบริษัทเหมืองทอง 31 แห่งที่ใช้วิธีร่อนจากตะกอนดินนั่นต่างหาก
ใช่เลย ดิฉันก็สะดุดตาตรงนี้เหมือนกัน เกิดอะไรขึ้นกับ 31 บริษัทนั้นคะ
คำตอบสั้นๆ คือ หายไปหมดเลยครับ
ฮะ
ทั้ง 31 บริษัทถูกยกเลิกสัญญาทั้งหมด ไม่ใช่แค่บางส่วน ไม่ใช่การพิจารณาเป็นรายๆไป แต่คือการตัดสินใจยกเลิกทั้งประเภทกิจการไปเลย
โห ปิดทีเดียว 31 บริษัทรวดเลยเหรอคะ นี่มันไม่ใช่แค่การจัดระเบียบแล้วมั้งคะ เหมือนเป็นการประกาศสงครามกับเหมืองประเภทนี้เลย
ก็อาจจะมองแบบนั้นได้ครับ
ในรายงานมีบอกไหมคะว่าเกิดแรงต้านหรือมีผลกระทบอะไรตามมาบ้างไหม
ในรายงานไม่ได้ลงรายละเอียดเรื่องแรงต้านครับ แต่จะโฟกัสไปที่เหตุผลเบื้องหลังการตัดสินใจเชิงนโยบายมากกว่า ซึ่งมันสะท้อนวิธีคิดที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลย
เปลี่ยนไปแบบไหนคะ
คือเราต้องนึกภาพตามนะฮะว่าการร่อนทองจากตะกอนดินเนี่ยมันคือการพลิกหน้าดินทั้งแถบแม่น้ำล้างดินเป็นตันๆ เพื่อหาทองแค่ไม่กี่กรัม
อือฮึ
มันทำให้น้ำขุ่นเป็นโคลนทำลายระบบนิเวศทั้งหมด ซึ่งมันต่างจากการทำเหมืองในสายแร่ที่เป็นระบบปิดมากกว่าเยอะ การสั่งปิดทั้งหมดเลย จึงเป็นการส่งสัญญาณที่แรงมากครับ
ว่ารัฐบาลยอมแลกผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจระยะสั้นของ 31 บริษัทนี้ กับการรักษาสิ่งแวดล้อมในระยะยาว
ถูกต้องครับ
ฟังดูสมเหตุสมผลในแง่สิ่งแวดล้อมนะคะ แต่มันก็การตัดสินใจที่เด็ดขาดมากจริง ๆ แล้วบริษัทที่เหลือรอดจากการคัดกรองล่ะคะ สภาพเป็นยังไงบ้าง เห็นว่ามีการให้เกรดด้วย
ใช่ครับ และผลการให้เกรดนี่แหละที่บอกเล่าเรื่องราวต่อได้ดีมาก ผลออกมาคือไม่มีบริษัทไหนได้เกรดสูงสุดหรือ A+ เลยแม้แต่แห่งเดียวครับ
ไม่มีใครได้ A+ เลย นี่มันแปลกนะคะ ปกติมันต้องมีบริษัทดีเด่นสักแห่งสองแห่งสิ นี่เหมือนรัฐบาลกำลังบอกว่า พวกคุณทุกคนยังดีไม่พอหรือเปล่าคะ
เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากครับ มันคือการส่งสัญญาณแบบนั้นจริง ๆ ว่ามาตรฐานใหม่มันสูงกว่าที่พวกคุณเคยทำกันมาเยอะมาก
อืม
และที่น่าขบคิดไปกว่านั้นคือ เกือบครึ่งหนึ่งของบริษัทที่ดำเนินกิจการอยู่ หรือ 43 บริษัท ได้แค่เกรด B และ C
ก็คือระดับปานกลางถึงอ่อน
ใช่ครับ มันบอกเราว่าแค่ทำได้อย่างไม่พอ แต่ต้องทำให้ดีเยี่ยมด้วย และบริษัทส่วนใหญ่ยังไปไม่ถึงจุดนั้น มันคือการเปลี่ยนจากยุคที่อาจจะอลุ่มอล่วย สู่การกำกับดูแลที่เข้มข้นและเป็นระบบอย่างแท้จริง
พอฟังแบบนี้แล้วภาพมันชัดเลยว่าการจัดระเบียบข้างในเป็นแค่ครึ่งเดียวของเรื่องใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ
เพราะต่อให้มีแร่ธาตุคุณภาพดีแค่ไหน ถ้าไม่มีทางเอามันออกไปขายตลาดโลกได้ มันก็เหมือนมีทองคำกองเต็มบ้านแต่ไม่มีประตู
ใช่เลย
ซึ่งเรื่องเส้นทางนี่แหละคือเดิมพันกระดานที่สองที่ใหญ่ไม่แพ้กันเลย
ถูกต้องที่สุดครับ ถ้ากระดานแรกคือการสร้างของดี กระดานที่ 2 ก็คือการสร้างทางไป และตัวชี้วัดที่ชัดเจนที่สุดของเดิมพันครั้งนี้ก็คือ รถไฟลาวจีนครับ
อ๋อ รถไฟลาวจีน
ซึ่งตัวเลขการเติบโตของรถไฟสายนี้ไม่ได้เรียกว่าโตธรรมดานะฮะ แต่มันคือการระเบิดของตัวเลขเลยทีเดียว
ตัวเลขมันโตเร็วมากจริง ๆ ค่ะ ถ้าดูจากรายงานนี่คือผู้โดยสารเพิ่มขึ้นเกือบ 3 เท่าในเวลาไม่กี่ปี
ใช่ครับ
ส่วนการขนส่งสินค้าก็เพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัว มันเป็นแค่เพราะของใหม่คนเห่อ หรือมันมีสัญญาณอะไรที่ลึกกว่านั้นคะ ว่ามันกำลังเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจจริง
มันลึกกว่านั้นเยอะครับ นี่คือบทพิสูจน์ที่จับต้องได้ของยุทธศาสตร์เปลี่ยนประเทศจาก Landlocked หรือไม่มีทางออกสู่ทะเล สู่ Land Link
Land Link หรือศูนย์กลางการเชื่อมโยง
ใช่ครับ รถไฟสายนี้ไม่ได้เป็นแค่ทางรถไฟ แต่มันคือเส้นเลือดใหญ่เส้นใหม่ที่กำลังหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจ มันทำให้ต้นทุนโลจิสติกส์ลดลงมหาศาล และเปิดประตูการค้าที่ไม่เคยมีมาก่อน ไม่ใช่แค่เรื่องขนแร่นะครับ แต่รวมถึงสินค้าเกษตรและอื่น ๆ ด้วย
แต่รถไฟสายเดียวคงไม่พอจะเปลี่ยนประเทศได้ใช่ไหมคะ มันเหมือนมีแค่กระดูกสันหลังแต่ยังไม่มีแขนขาเลย ในรายงานได้พูดถึงไหมคะว่าเขาสร้างโครงข่ายอื่น ๆ มารองรับเส้นเลือดใหญ่นี้ยังไงบ้าง
แน่นอนครับ รถไฟคือกระดูกสันหลัง ส่วนแขนขาก็คือระบบนิเวศที่สร้างขึ้นมารอบ
อ๋อ
ๆ ในรายงานจะเห็นว่ามีการเปิดใช้ท่าบก หรือ dry port ไปแล้วถึง 3 แห่ง ทั้งที่สะหวันนะเขต จำปาสัก และเวียงจันทน์ เพื่อทำหน้าที่เป็นจุดรวบรวมและกระจายสินค้าจากทั่วประเทศมาขึ้นรถไฟ
ค่ะ
แต่จิ๊กซอว์ตัวที่สำคัญที่สุดที่กำลังจะมาถึง คือการเตรียมเปิดใช้ท่าเรือหวุงอ่างในเวียดนาม อย่างเป็นทางการในปี 2025 ซึ่งลาวมีส่วนร่วมในการพัฒนาด้วย
อ๋อ ที่เวียดนาม
ใช่ครับ นี่คือการเปิดประตูออกสู่ทะเลที่แท้จริงทำให้ยุทธศาสตร์ Land Linked สมบูรณ์แบบขึ้นมาทันที
โอ้โห พอเอาภาพมารวมกันแล้วเห็นเลยว่าทุกอย่างถูกวางแผนมาให้เชื่อมกันหมด จากเหมืองในประเทศสู่ท่าบก สู่รถไฟ แล้วก็ออกสู่ทะเลโลก
ใช่ครับ
แต่การเชื่อมโยงนี่มันไม่ได้หยุดอยู่แค่บนพื้นดินใช่ไหมคะ เหมือนจะทะยานขึ้นไปบนฟ้าด้วย
ใช่เลยครับ และนี่เป็นอีกมิติที่หลายคนอาจมองข้ามไป แต่กำลังกลายเป็นแหล่งรายได้มหาศาลอย่างเงียบๆ นั่นก็คือ รายได้จากค่าธรรมเนียมการบินผ่านน่านฟ้า หรือ Overflight Fee
โห ตัวเลขน่าทึ่งมาก นี่มันเหมือนกับว่าลาวเจอแหล่งน้ำมันกลางอากาศเลยนะคะ ทำไมรายได้ส่วนนี้ถึงเพิ่งมาระเบิดเอาช่วงนี้ล่ะคะ ก่อนหน้านี้ไม่มีใครบินผ่านหรือว่าเราเพิ่งเริ่มเก็บเงินจริงจัง
มันเป็นส่วนผสมของหลายปัจจัยครับ ทั้งปริมาณการจราจรทางอากาศในภูมิภาคที่เพิ่มขึ้นหลังโควิด และอาจรวมถึงการปรับปรุงระบบการจัดเก็บให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย
ค่ะ
แต่ที่น่าทึ่งคืออัตราการเติบโตแบบก้าวกระโดด ในปี 2022 รายได้ส่วนนี้อยู่ที่ประมาณ 27 ล้านดอลลาร์
อืม
พอมาถึงปี 2024 ตัวเลขพุ่งไปถึง 75 ล้านดอลลาร์ แต่จุดที่พีคที่สุดคือข้อมูลล่าสุดของปี 2025
ค่ะ
ที่ระบุว่าแค่ 10 เดือนแรกของปีก็ทำรายได้ไปแล้วถึง 75.2 ล้านดอลลาร์ แซงหน้ารายได้ของปีก่อนหน้าทั้งปีไปเรียบร้อยแล้วครับ
มันเหมือนกับว่าเราเพิ่งค้นพบว่าตัวเองเป็นเจ้าของทางด่วนลอยฟ้าที่มองไม่เห็น
ฮ่าฮ่าใช่เลย
ซึ่งสร้างรายได้มหาศาลจากการใช้ประโยชน์จากที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ของตัวเองแท้ๆ
ถูกต้องเลยครับ นี่คืออีกมิติของการเป็น Land Linked ที่ไม่ได้จำกัดอยู่แค่บนบก แต่ยังรวมถึงบนฟ้าด้วย เป็นการเปลี่ยนข้อจำกัดทางภูมิศาสตร์ให้กลายเป็นโอกาสทางเศรษฐกิจอย่างแท้จริง
พอเอาข้อมูลทั้งหมดจากรายงานฉบับนี้มาต่อกัน เราเลยได้เห็นภาพของยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนของลาวในการเดินเกมใหญ่ 2 เกมไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ
ครับผม
ด้านหนึ่งคือการล้างบางจัดระเบียบขุมทรัพย์ใต้ดินให้มีมาตรฐานระดับโลก และอีกด้านคือการทุ่มสุดตัวสร้างเส้นทางคมนาคมที่ทันสมัย เพื่อปลดล็อกศักยภาพทางภูมิศาสตร์ของตัวเอง
เป็นการสรุปที่เห็นภาพชัดมากครับ ทั้งสองเรื่องนี้เชื่อมโยงกันจนแยกจากกันไม่ได้เลย การปฏิรูปอุตสาหกรรมเหมืองแร่ คือการสร้างมูลค่าจากสินทรัพย์ที่มีอยู่ใต้ดินให้มีคุณภาพ
อืม
ส่วนการลงทุนมหาศาลด้านคมนาคม คือการสร้างเส้นทางเพื่อนำมูลค่านั้นออกไปสู่ตลาดโลก ทั้งสองอย่างนี้คือสองด้านของเหรียญเดียวกันอย่างแท้จริง
เป็นภาพอนาคตที่น่าตื่นเต้นและน่าติดตามมากเลยค่ะ
แต่พอเราเห็นภาพทั้งหมดนี้แล้ว มันก็ทิ้งท้ายด้วยคำถามที่ใหญ่มากไว้ให้เราได้ขบคิดต่อนะครับ
ค่ะ
คือปัจจุบันนี้ โครงสร้างพื้นฐานขนาดมหึมาเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟหรือท่าเรือ ถูกสร้างขึ้นโดยมีเป้าหมายหลักเพื่อการส่งออกทรัพยากรธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
คำถามสำคัญสำหรับอนาคตก็คือ ในอีก 10 ปีข้างหน้า เส้นทางเหล่านี้จะยังคงใช้ขนส่งแค่แร่ธาตุอยู่หรือไม่
อืม เป็นคำถามที่น่าคิดมาก
หรือว่าการลงทุนครั้งใหญ่นี้ จะกลายเป็นรากฐานของการพัฒนาอุตสาหกรรมใหม่ ๆ ที่ไม่ใช่แค่การขุดของเก่ามาขาย
มันจะนำไปสู่เส้นทางเศรษฐกิจที่หลากหลายขึ้น หรือจะยิ่งตอกย้ำการพึ่งพิงเศรษฐกิจรูปแบบเดิมให้มากขึ้นไปอีก
ใช่ครับ นี่คือโจทย์ใหญ่ที่น่าติดตามอย่างยิ่งว่าลาว จะตอบคำถามนี้อย่างไรในทศวรรษหน้าครับ